ค่ะการประกาศทวงคืนอำนาจอธิปไตยของนายสุเทพเทือกสุบรรณด้วยการจัดตั้งรัฐบาลและสภาประชาชนของตัวเองขึ้นมาโดยที่ไม่มีกฎหมายรองรับนะคะแล้วจะมีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนเราจะไปสอบถามมุมมองความเห็นในเรื่องนี้ค่ะจากท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพในฐานะของแกนนำพรรคเพื่อไทยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะมุมมองของท่านตอนนี้มองจุดยืนของคุณสุเทพเทือกสุบรรณต่อกรณีดังกล่าวยังไงบ้างคะ
ก็เป็นจุดยืนซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็คงจะเห็นว่า จุดยืนดังกล่าวของนายสุเทพเนี่ยมันเป็นจุดยืนซึ่งดำเนินการ ให้เป็นไป ด้วยความเรียบร้อยให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็ให้มันเป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการดำเนินการเนี่ยบ้านเมืองเนี่ยนะครับคงจะต้องยึดหลักในเรื่องของกฎบัตรกฎหมาย
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วอยากจะทำอะไรแบบ ที่มันไม่ได้กำหนดเอาไว้ใน กฎหมายที่มันไม่ได้กำหนดไว้ในกติกาของประเทศและอยากจะทำก็ทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็แล้วแต่วันนี้เนี่ยนะครับที่ เห็นด้วยแล้วก็อยากที่จะเดินไปในทิศทางที่ นายสุเทพเป็นคนชี้นำเนี่ยผมว่าคงต้องหยุดแล้วล่ะครับ
ค่ะ
เมื่อมันไม่สามารถที่จะ ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เนี่ย ขับเคลื่อนไปไม่ได้นั้นไม่พอนะครับยังทำให้พี่น้องประชาชน 60-70 ล้านคนตอนนี้เนี่ย เขาลำบากไปกันทั้งประเทศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พฤติกรรม ที่ เป็นการดำเนินการของนายสุเทพเนี่ยการออกมาประกาศจุดยืนการมาประกาศชัยชนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นกี่สิบครั้งแล้วเนี่ยนะครับต้องยุติแล้วล่ะครับเพราะการดำเนินการในลักษณะนี้เนี่ยมีแต่นำความ
ค่ะ
เสียหายให้กับประเทศยิ่งนานก็ยิ่งเสียหายมากขึ้นครับ
ค่ะก็พูดง่ายๆว่าการจะขับเคลื่อนใดๆก็แล้วแต่เนี่ยถ้าหากว่าไม่มีกฎหมายรองรับเนี่ยเรื่องของการยอมรับตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ถูกต้องครับเพราะว่ากฎหมายของประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีระบบนิติบัญญัตินะครับเรามี
ค่ะ
สภาทั้งสภาสูงสภาล่างเนี่ยนะครับซึ่งก็มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
และแน่นอนครับแต่ละข้อแต่ละเรื่องเนี่ยกว่าจะออกมาเป็น กติกาของประเทศที่เรียกว่ากฎหมายเนี่ย มันถูกกลั่นกรองมาจนกระทั่งตกผลึกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คงจะไม่ต้องไปคิดเยอะครับว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูกสิ่งที่กำหนดไว้ตั้งแต่กฎหมายสูงสุดของประเทศคือรัฐธรรมนูญไปจนตลอดถึงพระราชบัญญัติแล้วก็กฎหมายอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
ตรงนั้นแหละครับถ้าคุณสุเทพ หันกลับมาแล้วก็คิดว่าจะเดินหน้านะครับ ขับเคลื่อน พี่น้องประชาชนมวลมหาประชาชนอะไรของท่านก็สุดแล้วแต่เนี่ยที่มีเนี่ยก็ย้อนกลับมา แล้วก็มาเดินตามกติกาเท่านั้นแหละครับประเทศก็เดินหน้าได้แล้วครับ
ค่ะเพราะหากว่าฝืนทำสิ่งที่ภาคสังคมไม่ยอมรับเนี่ยโอกาสความเป็นไปได้ก็คือเป็นศูนย์แน่นอน
เป็นศูนย์แน่นอนครับ
ค่ะแต่ว่าในส่วนของกำนันสุเทพเขาก็ยังมองว่าโอกาสเขายังไม่เป็นศูนย์นะคะเพราะเขามองว่าถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญและปปช.ชี้มูลความผิดนายกแล้วเนี่ยก็ยังคงมีความชอบธรรมที่จะทวงคืนอำนาจอธิปไตยให้กลับมาเป็นของปวงชนชาวไทย
จริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ได้คืนอำนาจอธิปไตยให้กับพี่น้องปวงชนชาวไทยไปตั้งแต่เมื่อครั้ง
ยุบสภาค่ะ
การยุบสภาผู้แทนราษฎรไปเป็นที่เรียบร้อยครับนายสุเทพไม่ต้องทำอะไรเลยครับวันนี้เนี่ย ก็เพียงแต่รักษากฎกติกาของประเทศเราก็ย้อนกลับนะครับ อำนาจหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงอยู่ในมือของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับอายุเกิน18ปีนะครับแล้วท่านเป็นคนไทยท่านก็มีสิทธิในการเลือกตั้งแล้วหลังจากนั้นครับผ่านกระบวนการการเลือกตั้งมันก็จะมีสภาผู้แทนราษฎรมีตัวแทนของพี่น้องประชาชนประเทศก็เดินหน้าไปได้อันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่ง ไม่ต้องไป ทำอะไรใหม่เลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนมีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะว่าก่อนหน้านี้คุณสุเทพเองก็เปิดเรียกว่าเปิดประเด็นของการเคลื่อนไหวด้วยคำว่าสภาประชาชนหลังจากนั้นคำว่าสภาประชาชนหายไปเกิดคำว่านายกมาตรา7ขึ้นมาแต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนนายกมาตรา7ก็จะหายไปแล้วกลับมาที่สภาประชาชนอีกแล้วแสดงว่าตอนนี้เนี่ยนายกมาตรา7ถูกปิดตายใช่ไหมคะคุณสุเทพถึงหันกลับมาเคลื่อนไหวแบบนี้ต่อ
คือตามความเห็นผมเนี่ยนะครับผมคิดว่าการ ได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังคงเปิดกว้างอยู่วันนี้องค์ประกอบนะครับเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยของประเทศไทยไม่ได้มีอะไรที่ขาดหายไปเลยครับองค์ประกอบครบถ้วน
ค่ะ
นั่นก็แปลว่าประเทศไทยสามารถที่จะเดินหน้านะครับพี่น้องประชาชนใช้เสียงของตัวเองหนึ่งเสียงแล้วก็เลือกตัวแทนแล้วก็มีสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะนำไปสู่การมีนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญได้เป็นไปตามปกติ
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏเช่นนี้เนี่ยนะครับทั้งมาตรา7ที่ใครพยายามจะยกขึ้นมาทั้งมาตรา3มาตรา7สภาประชาชนใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องนอกกฎหมายทั้งสิ้นครับแล้วก็
อืม
ไม่ได้มีทางอุดทางตันใดๆครับทุกอย่างก็ยังเป็นทางที่ ทุกคนเดินหน้าพาประเทศเดินหน้าไปได้ด้วยกันทุกคนครับ
ค่ะทีนี้มาในส่วนของทางด้านกลุ่มพุทธอิสระนะคะซึ่งล่าสุดมานี่ก็บอกว่าแม้ว่าทางด่วนเรื่องของนายกมาตรา7จะถูกปิดตายแต่วันนี้เนี่ยพุทธอิสระก็ออกมาเปิดช่องทางด่วนเส้นทางใหม่ก็คือการถวายคืนพระราชอำนาจเพื่อที่จะให้สถาบันลงมาคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งตรงนี้ท่านมีความเห็นยังไงคะ
ผมเห็นว่า เรื่องในลักษณะนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลยครับ
อืม
ทำไมจึงต้องไปดำเนินการเรื่องใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งไปก้าวล่วงพระราชอำนาจหรือว่าไปทำให้พระองค์ท่านระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้ไม่ควรปรากฏและไม่ควรเกิดขึ้นครับในเมื่อกระบวนการ สำหรับการบริหารราชการเนี่ยนะครับตามระบอบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยนะครับทุกเรื่องทุกองค์ประกอบก็ยังอยู่ครบถ้วน การที่มีใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับรวมไปถึง ความพยายามของพุทธอิสระในลักษณะแบบที่เกิดขึ้นเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้ครับและไม่ควรจะเกิดขึ้นครับ
อืม ค่ะขอถามความเห็นท่านย้อนกลับไปที่ประเด็นของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งจะมีการวินิจฉัยคดี ที่เกี่ยวข้องกับท่านนายกรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ถ้าหากว่าปปช.หรือว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการลงดาบลงมาให้นายกได้มีความผิดตรงนี้จะมีผลกับตำแหน่งของท่านนายกยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็คงต้องรอฟังผล วินิจฉัยนะครับ
ค่ะ
ว่าผลวินิจฉัยดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นของปปช.หรือศาลรัฐธรรมนูญก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
มีผลวินิจฉัยเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ส่วนว่าเมื่อผลวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยนะครับประธานท่านนายกของเรานั้นจะต้องดำเนินการแบบไหนอย่างไรต่อเนี่ยผมเชื่อมั่นนะครับ นายก ยิ่งลักษณ์ท่านพูด อยู่เสมอครับแล้วก็พูดมาโดยตลอดว่าท่านมาด้วยระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
ท่านมาด้วยการเลือกตั้ง จากพี่น้องประชาชน ท่านเป็นคนเคารพกติกาบ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่อง เวลาที่ผ่านมาได้พิสูจน์ ความเป็นนายกของ พี่น้องประชาชนเป็นการพิสูจน์ตัวของท่านนายกยิ่งลักษณ์มาครบถ้วนแล้วครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นไม่ว่าผล
ค่ะ ค่ะ
การวินิจฉัยออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ นายกของเราท่านเคารพกติกาไม่เหมือนใครบางคนอย่างแน่นอนครับ
อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าบ้านเมืองเราเดินกลับมาที่โหมดของการเลือกตั้งเรียกว่า standby รอแล้วเพราะว่ามีการกำหนดตัวเลขวันเลือกตั้งเป็นวันที่ 20 กรกฎาคมในส่วนตัวท่านเองท่านเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ไหมคะ
ผมยังมีความเชื่อมั่นครับพวกเราทุกคนจากพรรคเพื่อไทยนะครับพวกเราทุกคนไม่ว่า จาก คนที่เราเคารพนะครับท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับไปจนกระทั่งถึง คนสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยแล้วก็แน่นอนครับพรรคร่วมอื่นๆด้วยนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชน เราเชื่อมั่นใน ระบบการเลือกตั้งเราเชื่อมั่นในระบบการหาตัวแทนเราเคารพในกติกาเพราะฉะนั้น ถ้าพวกเราทุกคนไม่ละทิ้งความเชื่อมั่นอันนี้นะครับ
ค่ะ
เราจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็พลิกกลับนำเอาประเทศของเราลุกขึ้นและเดินไปได้ครับ
ค่ะวันนี้ยังคงมีคนออกมาแสดงความไม่เชื่อ ว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคมจะสามารถคลี่คลายความขัดแย้งได้เพราะว่าม็อบกปปส.ของกำนันสุเทพนั้นยังคงดำรงอยู่ตรงนี้ในส่วนตัวท่านคิดยังไงคะ
ผมคิดอย่างนี้ครับใครก็แล้วแต่นะครับที่ไม่เชื่อมั่น ว่าการดำเนินการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับจะเป็นทางออกของประเทศเนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นถึงจุดยืนของความไม่เคารพและไม่เชื่อในระบอบประชาธิปไตยนะครับวันนี้เนี่ยขอเพียงทุกท่านนะครับทุกคนเรา
ค่ะ
เชื่อมั่นในสิ่งที่ เรายึดถือเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าการเลือกตั้งต่อให้มีอีกร้อยม็อบพันม็อบก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับเราลุกขึ้นต่อสู้กับความไม่ถูกต้องแล้วยึดเอากติกาแล้วเดินเคารพนะครับในสิทธิของแต่ละคนนะครับเราใช้สิทธิหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเราเท่าๆกันเนี่ยผมเชื่อว่าเราเลือกตั้งได้แล้วเราเลือกตั้งสำเร็จครับ
ค่ะ ค่ะท่านก็เชื่อว่าเที่ยวนี้กกต.น่าจะจัดการการเลือกตั้งได้และการเลือกตั้งก็ไม่น่าจะเกิดการโมฆะได้อีกอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ผมเชื่อมั่นครับผมต้องใช้คำว่าผมเชื่อมั่นพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับว่าเราจะร่วมมือและเราจะช่วยกันครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ต้องไปหวังพึ่งพี่น้องประชาชน 20-30 ล้านคนนะคะ
ครับ
ค่ะเอาวันนี้ขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ